ตัวเป็นตำรวจก็คือ ดูไว้เนาะว่าเป็นตำรวจที่มาจับเนาะ
อืม
เอาใช้ใช้รูปที่ครับ
อ่ะ
ตัวรับที่ใจกันเลย
นี่รถใครน้อง นะรถใครน้องคันนี้
รถ รถก็ไม่จอดถึงระวาย
ฮะ
รถก็ไม่จอดถึงระวาย
อ๋อวางกล้องเหรอเขามาจอดไม่ได้เหรอไม่ได้เวลาเขามาจอดเหรอ
อ่า
ฮะ
ไม่ได้ไม่เวลาเขามาจอด
ไม่รู้ก็ไม่จอดหลบเลยรถรถตั้งไว้ถึงก็มาวาย
ว่าแบบตัวเอาจริงเอาจริง
ชี้ชี้ตรงนี้ชี้ครับ
เอาจริงจอดใกล้
ไม่รถก็ไม่จอดไปจริงกันเลย รถวายนี่
รูปรูปมาที่ลงรูปมาตรงนี้ เออในกรอบนี้เออกับไอ้ไอ้ติดนิ้วอะ ได้ไหม ได้แล้วเนาะ ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวไอ้ ของกลางที่อยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นของผีนะถูกต้องไหม
เออ
ค่ะ
ตั้งหมดเลย
ค่ะยอมรับค่ะ
ตั้ง ยาบ้าอะไรก็ไอ้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็รวมกันแจ้งข้อกล่าวหาจับก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีท่าพี่ก่อนนี่
อ่า
อ่ะ นี่เราขายทุกเท่าไหร่เราขายทุกเท่าไหร่เนาะ
นี่เบ่งใกล้ไปนี่
ทุ่งโรย
ทุกร้อย
ค่ะ
ถึงแล้วยาบ้าขายเท่าไหร่
สามเม็ดโรย
สามเม็ดร้อย
ค่ะ
ยาบ้าสามเม็ดร้อยเนาะ
ค่ะ
เออ
พี่บอย
ขายนานหรือยังนี่
เพิ่งขายลูกเบียงเนาะ
ได้สักกี่เดือนกี่ปีนะ
เพิ่งขายดักเสียเดือนไรก็
กี่เดือนนะ
เสียเดือนใดก็
สี่เดือนได้ใช่ไหมอืม
ค่ะเพราะว่าเรา ย่างว่านะอยู่คนเดียวถึงเลี้ยงลูกมั้งเลยมั้งก็รู้บ้านสาวมั้งเลยมั้ง
อืม เออ
ไม่อ้างไม่ได้ก็
เอานะ คิดเนาะ
ที่จะมาอ้างอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่งั้นประเทศเรามันต้องขายยากันหมดทั้งประเทศเลยเลยพี่
เอา
นะ อาชีพทุจริตไม่มีครับเอาพี่ยังแจ้งเขาก็ว่าจากเบื้องต้นก่อน
นะปิดใจเขาให้สามนะ นะ อันนี้นะ จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่ออย่างใดโดยผิดกฎหมายนะเรามีสิทธิ์ใจการเรื่องไม่การก็ได้นะคำให้การของเราสามารถจะพิจารณาคดีอย่างนั้นได้ นะเรามีสิทธิ์ที่ปรึกษาทนายความได้ มีสิทธิ์แย้งเหตุสับได้เบื้องต้นรู้ใครหรอเจ็บ
ลูกไอ้นั่นเลยลูกจ้างมันอันก็เยอะมาก
นี่เหรอใคร ฮะลูกจ้างเหรอ
น้อยจ้างมาใกล้
อ๋อ เออเป็นพยานนะเห็นอยู่นะ ฮะเออไม่ได้เกรงอะไรกันเอาหวานตามความจริงหวานตามเนื้อหาว่าแต่จริงได้เกิดขึ้นโอเคไหม
ไม่ยังไม่ได้
อ่าฟ้องมีเลยฟ้องมีเลย
ยังเลย
ไปฟ้องมีเลย
มามีเลยมีเลย
มีเลยให้น้องไปนะเดี๋ยวพี่ อะไรเรื่อยๆบอกพี่
มามาอะไรยังไง
ไป
เรามีวิธีแยกกันไม่กันก็ได้บอกอยู่
ค่ะ ลูกมันก็รู้ตัวหรือเป็นอะไรนะแต่มันทำใกล้เจีย
เราอาจจะเราอาจจะไม่ใกล้แต่คนนี้อ่า นะ
โอเคนะ
แต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่พบ เต็มแบบนี้แล้วนะ หลักฐานกล้องกลางเต็มหน้าเราอยู่แล้ว ผมถามนะเป็นตัวเตียนของจุดจับกุมกล้องกลางอีกตังอยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นกล้องเจนนะ กับเราไหม ถูกไหมหรือว่าเป็นกล้องเจ้าหน้าที่
มันต้องรู้เลย
อ่าเป็นกล้องปีนะถูกต้องไหมในระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวปีนะมาอะไรก็น้องเป็นนะเจ้าหน้าที่ได้บังคับคู่เค้นหรือว่าทำลายร่างกายปีนะแต่กับน้องเป็นไหม